อุ้มลักขณาเตรียมพาลูกสาวน้องดิสนีย์กลับไปอยู่กรุงเทพถาวร หลังนักแสดงสาวสุดแซ่บอุ้มลักขณาได้ออกมาประกาศแยกทางกับอดีตสามีบอลกฤษณะปิดฉากชีวิตคู่ ห้า ปีคงไว้แค่สถานะพ่อและแม่ของลูกเท่านั้น ล่าสุดอุ้มลักขณาตัดสินใจจะพาน้องดิสนีย์ลูกสาวสุดที่รักย้ายจากจังหวัดเชียงใหม่กลับมาใช้ชีวิตที่กรุงเทพมหานครถาวร โดยอุ้มได้โพสต์ภาพน้องดิสนีย์คู่กับน้องไทก้าหลานชาย ซึ่งเป็นลูกของน้องสาวอย่างนิวเคลียร์หรรษาที่กำลังวาดรูปเล่นด้วยกันที่บ้านในกรุงเทพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุแคปชั่นว่าเดี๋ยวจะได้มาอยู่ด้วยกันตลอดไปแล้วนะ งานนี้ก็มีเพื่อนในวงการบันเทิงและแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจและยินดีต้อนรับอุ้มและน้องดิสนีย์กลับบ้านที่กรุงเทพกันอย่างล้นหลาม